ทุกเครื่องปิดอยู่ ปลั๊กไฟถูกถอดออกครบ แต่เสียงนั้นยังคงดังอยู่ในหัว เช้าวันต่อมา นายเดินไปถามแม่ค้าผลไม้ข้างร้าน ป้าคะ ร้านนี้ก่อนหน้าจะเป็นของพี่แก้ม เคยเป็นของใครมาก่อนเหรอคะ แม่ค้าชะงักไปนิดก่อนจะตอบช้าๆ ก่อนหน้านี้ชื่อร้านวันพอดูตี้นะหนู เจ้าของชื่อพี่จอย ร้านอยู่มาหลายปี แต่ปิดไปแบบกระทันหันตอนที่มีคนตาย คนตายเหรอคะ ใช่ ลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่ง มาทำผมแล้วหมดสติไป สุดท้ายก็ไม่ฟื้นอีกเลย เขาว่ากันว่าผมของเธอยังไม่ทันได้ตัดเสร็จ นายหน้าซีดพึมพำเบาๆ ตายตอนที่ยังทำผมอยู่เหรอคะ แม่ค้าผลไม้พยักหน้า ใช่ แล้วหลังจากนั้นไม่นาน เจ้าของร้านก็หายเงียบไปเลย ไม่บอกใครสักคำว่าจะปิดร้าน พอเวลาผ่านไปก็ไม่มีใครกล้าเช่าต่อ จนมาเป็นพี่แก้มนี่แหละ คืนนั้นแก้มนั่งอยู่หน้าร้านตามลำพังอีกครั้ง ลมเย็นเยือกพัดเข้ามาจากทางประตู แม้จะปิดสนิทแล้วก็ตาม เธอจ้องไปยังเก้า